สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Abyss ชั้น 11 นะทุกคนนะ ดูความเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้นนะครับ ชั้นแรกก็คือปกป้องเสานะทุกคนนะเนี่ยปกป้องเสานะครับ แต่ว่า มีรอครู ครึ่งหลังมีรอครูนะทุกคนนะ ก็จะมีความโหดนิดนึง ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะทุกคนนะ ส่วนชั้น2นะครับก็จะเป็นฟาตุยเหมือนเดิมนะครับ มีสายฟ้ามีลมแล้วก็มีไฟนะทุกคนนะ ก็ควรจะ ถ้าไม่ใช่จงลี่ค่าก็ควรจะมีน้ำแข็งติดมาด้วยนะครับ กับน้ำนะทุกคนนะมีน้ำแข็งกับน้ำมาชั้นแรกนะครับ ส่วนชั้นที่2ก็ต้องมี สเกิร์มิดนะครับ ทุกคนครับไฮโดนะก็ต้องมีน้ำแข็งนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็กับไฟนะทุกคนนะ น้ำแข็งกับไฟมาชั้น2นะครับอ่ะส่วนชั้น3นะครับ ก็จะมีเอบิสฮีโร่กับตัวนี้ช่วยกันนะคราวนี้นะครับส่วนครึ่งแรกก็จะเป็นตัวรูนการ์ดนะครับรูนการ์ดนี่ต้องมีธนูมาด้วยเพื่อมายิงลูกตามันนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็นตัวธาตุเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเอากันอยู่นะครับ มาที่ชั้นแรกแล้วกันนะทุกคนนะเอาธนูไปชั้นแรกนะครับ หรือว่าเอาเอมเบอร์ไปดี แล้วเอาธนูเอากันอยู่มาตีฝั่งนี้เอาเอมเบอร์ไปชั้นแรกก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าชั้นแรกต้องใช้ไฟไหมเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะทุกคนนะ ไม่ใช่ครับชั้นแรกต้องใช้น้ำแข็งนะครับ ไฟต้องใช้ชั้น2งั้นเอาเอมเบอร์มาชั้น2นะครับ เดี๋ยวเอาเอมเบอร์มาเถาะโลกพวกนี้แต่ว่ามันไม่โดนหมู่ ตอนนี้มันเป็นเอบิส2ตัวควรจะเอาคายะมา ควรจะเอาคายะมาแล้วล่ะต้องพึ่งรุ่นพี่คายะแล้วนะทุกคนนะ ชั้นนี้มีความพิเศษนะทุกคนนะ ถ้าเราใช้ลม swirl นะครับ เห็นไหมทุกคนมันจะได้ damage 300% เลยคือ swirl จะแรงขึ้น 300% นะทุกคนนะแล้วก็จะเกิดการแรงระเบิดเพิ่มขึ้นนะครับ บวกไป 100% นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าแรงนะ บวกกับไอ้ที่มัน buff ให้มาอีก 100% ก็จะแรงมากครับ ถ้าใครแบบเป็นตัว attack โดยลมนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอาซูโคสมานะครับทุกคนครับ ซึ่งซูโคสพี่ก็ไม่ได้มีของใส่นะมีของบวก1บวก8ก็ใช้ไปครับทุกคนครับก็ใช้ไป ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ อ่ะพี่ก็เหมือนเดิมนะครับ พี่เลือก Energy Recharge เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนครับ ปกป้องเสานะครับ เก็บ stamina ให้พร้อมนะครับ เสร็จแล้วก็ซูโคสก่อนเลยครับทุกคนครับนี่แน่
无相之风，五脏
ซูโคสดูดครับทุกคนครับ เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เป่าครับทุกคนครับ
消失吧！
ตามด้วยเป่านางเอกไปครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับรีบเป่าไอตัวที่อยู่ยิงธนูก่อนยิงธนูก่อนเอ้ยไม่ทันครับทุกคนครับ มันอยู่ไกลครับทุกคนครับ
确认
นี่นะซูโคสเป่าไปครับทุกคนครับซูโคสเป่าไป
6308是风单元。
ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อย่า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 โอ้โหไม่ทันครับไม่ทันครับเอ้ยมันอยู่ไกลกันเหลือเกิน เป่าไปเอาดอกไม้วางหลอกล่อดอกไม้วางหลอกล่ออย่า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 เอ้ยเอาตัวนางเอกเข้าไปบังไม่รู้บังได้หรือเปล่า
风寒话书。
เป่าไปครับทุกคนครับ ตัวควายมาตัวควายมาตัวควายมา วางดอกไม้ครับวางดอกไม้หลอกล่อ
风雪的缩影，禁止接触。
ด่วนครับทุกคนครับวางดอกไม้หลอกล่อด่วนด่วนนะธนูธนูธนู แตกไปครับทุกคนครับแตกไปโอเคธนูตัวนี้มันยิงเราครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น ตีตัวเขาควายครับทุกคนครับต้องตีตัวเขาควายก่อนครับแตกไหมครับแตกไหมครับเรียบร้อยครับโดนลมตีแตกไปแล้วนะทุกคนนะจังหวะนี้ครับซูโคสดูดฝั่งนี้เลยครับทุกคนครับซูโคสดูดฝั่งนี้เลยครับ ปังก็ให้ครับทุกคนครับ น้ำแข็งตีเข้าไปครับทุกคนครับซูโคสดูดอีกครับตุ้มครับทุกคนครับเฮ้ยมีธนูยิงมาจากไหนอุ้ยละ81ละ ธนูธนูธนูทุกคนเฮ้ยธนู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 อยู่ห่างๆครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับทุกคนครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับแบบนี้ครับยอมโยนตีไปนะทุกคนนะยอมโดนตีไปแต่อย่าเข้าไปใกล้ครับทุกคนครับ อย่าเข้าไปใกล้เอาลมตีไปก่อนครับทุกคนครับแต่ว่าต้องมี swirl ครับทุกคนครับต้องติดน้ำแข็งนะทุกคนนะ นี่แน่ทำ เอาละครับ81% ยังได้อยู่นะคือเข้าไปใกล้เสาไม่ได้พยายามอย่าไปยืนกลางๆครับทุกคนครับอยู่ขอบๆไว้ครับเนี่ยให้ตัวธนูมันยิงมาทางเรานะทุกคนนะดูด้วยนะครับถ้าตัวธนูไหนมันตีเสาที่ต้องรีบฆ่ามันก่อนนะทุกคนนะโอเคต่อไปครับครึ่งหลังครับ 20% นะครับทุกคนครับจะไหวหรือเปล่านะครับ
拒收并蓄，
เริ่มจากตีตัวที่มันจะตีเสาก่อนนะครับทุกคนครับตัวที่มันจะตีเสาก่อนครับ
天理长驱。
这刹那
เจอฉาหน้าไปครับทุกคนครับลมก็ต้องมาครับทุกคนครับลมก็ต้องมาครับแบบนี้ครับเพราะลมแรงเหลือเกินครับทุกคนครับแถวนี้พายุลมกันโชค
将是你的。
นี่ครับทีเดียวแตกครับทุกคนครับลมมันแรงจัดๆนะทุกคนนะกลางเสากลางโล่ไว้ครับทุกคนครับกลางเสากลางโล่ไว้
安如磐石。
เอเบอร์หยอดไปไอตัวนั้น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 โยนตุ๊กตาไว้ หลอกล่อไว้ครับทุกคนครับหลอกล่อไว้ลมมาลมมา
风之神，
ฟงขี้เฉียครับฟงขี้เฉียครับจงลี่ครับจงลี่จงลี่ดาวตกไปครับทุก
请指引我们。
天动万象。
คนครับ ตูมก็ให้ครับ 71% นะทุกคนนะจะได้หรือเปล่าครับอีก3ตัวนะครับอีก3ตัวนะครับจะได้หรือเปล่าครับ67แล้วครับ
老实点。
ตัวไหนมันตีครับทุกคนครับตัวไหนมันตีไม่รู้ครับตีมันก่อนครับทุกคนครับเรียบร้อยครับ67ครับข่าวนี้รอครูครับทุกคนครับดีนะที่เอาจงลี่มาครับทุกคนครับบอกเลยว่า อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับอย่าเข้าไปใกล้เสาครับทุกคนครับ
安如磐石。
เดี๋ยวเวลามันตีแบบท่ากว้างๆมันจะได้ไม่โดนเสาครับทุกคนครับ มาพุ่งมาเลยพุ่งมาเลยฉันไม่กลัวนายครับทุกคนครับอยู่ขอบไว้ครับทุกคนครับแบบนี้แหละทุกคนแล้วก็ตีไปครับอย่าเข้าไปใกล้แค่นั้น
安如磐石。
抱歉啊。
เองนะก็ได้แล้วครับตัวรอครูมันไม่ตีเสานะทุกคนนะ ก็เอาลมตีมันไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ มันแพ้ลมนะทุกคนนะดาวตกไปด้วยก็ได้ครับทุกคนครับดาวตกเบามากนะทุกคนนะมาตัวเดียวครับ
此乃天道，震天撼地。
ไม่ติดคีเหลือแค่ 20,000 ครับแต่ไม่สำคัญครับทุกคนครับมาเอาโล่อย่างเดียวนะ damage เราพึ่งพี่จีนครับทุกคนครับหรืออาจจะไปพึ่งพี่เอมเบอร์ก็ได้ครับ ตุ้มโดนไหมครับเหมือนจะไม่โดนครับทุกคนครับ เหมือนจะไม่โดน เฮ้ยอย่ากระโดดไปทางนู้นอย่ากระโดดไปทางนู้น หลอกล่อมันไว้ทุกคนหลอกล่อมันไว้อย่าให้มันไปทางนู้นครับนี่แน่เจอลมเข้าไปครับทุกคนครับก่อนจะใช้ท่าอะไรต้องใช้ท่าลมก่อน
小心着凉。
ต้องใช้ท่าไอ้ติดธาตุก่อนทุกคนเพราะว่ามันจะได้ติด
风之神，请指引我们。
swirl ครับแบบนี้ครับทุกคนครับ เก็บแต้มด้วยทุกคนเดี๋ยวไปใช้ด่านต่อไปนะทุกคนนะเดี๋ยวไปใช้ด่านต่อไปเก็บพลังงานนิดนึงครับ ตุ้มเขาให้ครับไม่โดนครับ กลางโล่ด้วยครับทุกคนครับ
固若金汤。
จุกเขาให้ครับไม่โดนครับเอ้ยทำไมว่าวเหลือเกินแต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนนะเราค่อยๆตีไปครับแค่ป้องกัน
冻结吧！
เสาไว้ได้ก็เพียงพอแล้วเก็บพลังงานไปครับทุกคนครับเก็บพลังงานไป ตุ้มเข้าให้ครับเนี่ยโอ้ลมแรงมากนะจริงๆมัน buff ลมได้แบบชั้น11ที่ buff ลมแบบโหดจัดอะ ต้องเขียวมากก่อนครับทุกคนครับต้องเขียวมากแล้วค่อยลมครับตุ้มเข้าให้เห็นไหมทุกคน เราอย่าแบบใช้ลมเปล่าๆนะทุกคนนะต้องเอาธาตุอื่นไปแปะมันก่อนครับเพื่อที่ลมจะได้รุนแรงนะทุกคนนะ ทุกคน ต่อไปชั้นที่2นะครับเป็นฟาตุยนะทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ไงครับเป็นฟาตุยที่แบบ น้ำแข็งมาเลยครับทุกคนครับ
如琉璃般飘落，
ต้องผสมลมครับนี่ครับหยอดลงไปครับทุกคนครับแล้วมันก็มีนะไม่ได้มีแต่เรานะพี่บอกเลยว่าไม่ได้มีแต่เรานะครับ
再想不生生不绝，
มันก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับซึ่งมันก็จะบวกกันก็จะแรงเหมือนเราบวกนะทุกคนนะป้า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 เข้าให้ครับทุกคนครับ
消失吧！无相之风，
ถูโค้ดไปเลยครับทุกคนครับ โดนหรือเปล่าครับโดนหรือเปล่าครับน้ำแข็งก็ต้องมาครับทุกคนครับชิงเจ้าครับทุกคนครับเนี่ยทีเดียวโล่แตกครับบอกเลยทีเดียวโล่แตก
听教生死告罢。呀，
น้ำแข็งวางน้ำแข็งวางตัวนี้ยังไม่ยอมตายครับทุกคนครับตัวนี้ยังไม่ยอมตาย
要更快一点吗？
ป้าบเข้าให้ครับทุกคนครับ แปะน้ำแข็งไว้ครับทุกคนครับแล้วก็เอาลมตีครับ
吸附力测试，确认安全距离。
ตูมเข้าให้ครับตูมเข้าให้ครับเรียบร้อยครับแตกไปแล้วครับทุกคนครับทีนี้ครับทุกคนครับตัวไฟครับทุกคนครับตัวไฟก็เอาลมตีไปครับทุกคนครับเอาลมตีไปเอาน้ำแข็งตีด้วยก็ได้
随风而去吧。一，给，
ตีฮิวหน่อยครับทุกคนครับตีฮิวหน่อย
那个嘿。
ขาวนี้ตีไม่เข้าละ มันแบบ เอายังไงดีเนี่ยมันกลางโลกแล้วก็ไม่มีน้ำเนาะทุกคนเนาะ
西红柿
ลองเอาซูโคสดูดดูดิ
超级风模块，
ซูโคสดูดดูน่าจะได้อยู่บ้างนะทุกคนนะเอาน้ำแข็งตีแล้วกันครับทุกคนครับน้ำแข็งตีไฟน่าจะแรงอยู่นะทุกคนนะ
前面物流。
อุ้ยโดนครับทุกคนครับ
再想，
ลมล่ะลมตีโอเคครับลมตีระเบิด 12,000ครับทุกคนครับใช้ลมไปนะทุกคนนะไม่งั้นใช้ลมไปครับเอาลมตีรัวๆแบบนี้ครับทุกคนครับ
吸附力测试。
อุ้มครับเนี่ย 12,000นะครับทุกคนครับแบบทะลุเกาะนะทุกคนนะแบบไม่สนโล่ครับ เพราะฉะนั้นแค่เอาลมมาก็ได้นะทุกคนนะแค่เอาลมมาก็ได้ละ
生生不绝。
ลืมฮิวก่อนเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนมีตัวที่เลือดไม่เต็มด้วย มาครับทุกคนครับคราวนี้ฟาตุยของเราครับทุกคนครับก็เอาโจงลี่ drop เลยครับทุกคนครับ
天动万象。
ตูมเข้าให้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
抱歉啊。
น้ำแข็งครับทุกคนครับน้ำแข็งเสร็จตามด้วยลมครับทุกคนครับ
风，回应我吧。
ตูมเข้าให้ครับแบบนี้ครับมันแพ้ลมครับทุกคนครับเนี่ยน้ำแข็งรัวๆก็ลมรัวๆครับอ้าวมันกลางโล่น้ำแข็งก็ไปครับทุกคนครับไฟเราก็มีครับทุกคนครับ อาร์ต ตุ้มไม่โดนครับทุกคนครับไม่โดนไม่โดนไม่โดน
天理长驱。
ไม่โดนแช่ไปก่อนครับแข็งมันไปก่อนนะทุกคนนะลมเป่าครับตุ้มก็ให้ครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ ชาร์จตีก็ได้ชาร์จตีก็ได้ตุ้มก็ให้ครับจงลี่ฆ่าตัวนี้ก่อนทุกคนจงลี่ฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วก็ลมตีครับตุ้มก็ให้ครับเห็นไหมเลือดมันลดเยอะนะ
固若金汤。
เลือดมันลดเยอะนะบอกเลย ชาร์จยิงหัวครับทุกคนครับเอาให้โดนครับปั้งให้ครับทีละ400ครับทุกคนครับยิงหัวทีละ400ครับเอาลมเป่าจะแรงกว่าครับทุกคนครับแต่ไม่ทันครับ โดนไฟไปซะก่อนนะทุกคนนะ อ่ะโอเคต่อไปด่านสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ตาย cooldown 20% กับ skill เพิ่มขึ้น 20% อันไหนก็ดีนะจริงๆเลือกอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี ตัวศัตรูเป็นอะไรวะเดี๋ยวจำศัตรูไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคนนะเอา skill แรงดีกว่านะครับทุกคนครับเพราะจำศัตรูไม่ได้นะครับ เอาศัตรูเป็นตัวนี้ ตายละเดี๋ยว
月，
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
走吧。
ฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลย ลมเป่าครับทุกคนครับลมเป่าลมแรงลมแรงลมแรงนะจ๊ะลมแรงนะจ๊ะ น้ำแข็งไปครับน้ำแข็งไป
为了阎王帝君，
น้ำแข็งไปน้ำแข็งวางครับทุกคนครับชาร์จยิงตุ๊กตาให้โดนครับ1ดอกครับทุกคนครับไม่โดนครับทุกคนครับ2ดอกครับไม่โดนครับทุกคนครับโดนอยู่ครับโดนแวบๆครับแต่ว่าเรากลายเป็นเราที่โดนครับทุกคนครับเอาซูโคสมาตีดีกว่าทุกคน
禁止接触。确认安全距离。
ไม่สนลูกตาละไม่สนลูกตาละเอาซูโคสตีดีกว่า
无相之风，
ซูโคสน่าจะแรงกว่าครับทุกคนครับ
一
ซูโคสก็ใกล้จะตายด้วยซูโคสก็ใกล้จะตายด้วยโอ้โหนางเอกก็ใกล้จะตายด้วยจังหวะนี้จังหวะนี้
流转风
ทันครับทุกคนครับนางเอกรอดชีวิตมาได้ครับทุกคนครับ
真名，度恶真君。
นางเอกรอดชีวิตมาได้ตีก่อนตีฮิวก่อนตีฮิวก่อนอุ้ยระวังระวังระวังตีฮิวก่อนครับทุกคนครับน้ำแข็งมาครับทุกคนครับน้ำแข็งมาครับ
如琉璃般飘落，闲人勿扰。
นี่แน่ครับทุกคนครับสุโคต
6308 风天。
สุโคตจะแตกสุโคตจะแตกดีที่สุโคตรอดชีวิตมาได้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับลมต้องมาครับป้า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 เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โห วิลมมันแรงจัดลมมันแรงจัดครับข่าวนี้มาที่ปาร์ตี้ดีบ้างครับทุกคนครับมาถึงกลางโลกครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็น้ำแข็งไปครับ
拒收必去。这个如何？小心着凉。
น้ำแข็งมานะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ลมครับทุกคนครับลมมันแรงจัดครับทุกคนครับ
风之神，
บอกเลยว่าลมมันแรงจัดแถวนี้ลมแรงนะจ๊ะน้องๆแถวนี้ลมแรงนะจ๊ะน้องๆน้องๆอาจจะตกใจนิดนึงนะจ๊ะ
请指引我们。剑所以下。
พายุลมแรงกันโชกเหลือเกิน
天动万象。
แช่แข็งมันไว้ก่อนครับทุกคนครับต้องเถียวมากก่อนนะทุกคนให้มันติดน้ำแข็งแล้วก็อารมณ์เป่าครับทุกคนครับแบบนี้ครับทุกคนครับ ระวัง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  นี่แหละโอ้โหตัวมาตีตุ๊กตาเรากระเด็นเลย ต้องเถียวมากไปครับทุกคนครับหลอกชิด้าครับทุกคนครับลมเป่าครับทุกคนครับนี่ครับมาแล้วขายะมาครับต้องใช้ขายะก่อนนะทุกคนนะต้องใช้ขายะก่อนแล้วค่อย
这刹那将是你的永。
风，
ลมจีนนะครับทุกคนครับ
回应我吧。
มันจะได้แบบ เดี๋ยวมันไม่สร้างโล่ครับทุกคนครับมันไม่สร้างโล่เดี๋ยวให้มันสร้างโล่ก่อนนะทุกคนนะให้มันสร้างโล่ก่อน จงลี่กลางโล่ครับทุกคนครับจงลี่กลางโล่
安如磐石。
ขายะเช่งฉลูหาครับทุกคนครับ
这个如何？这
1 วินาทีนะครับเอาตัวไหนทำลายโล่มันเนี่ย เอาเอมเบอร์ทำลายดีไหม ลมล่ะ
一击胜负。
ลมได้ไหมลมก็พอได้นะครับลมก็พอได้โต๊ะเถียวมาจะง่ายกว่าครับเพราะมาโดน2ตัวนะทุกคนนะแบบนี้ครับทุกคนครับเนี่ยชิงเจ้าเหลียไปครับทุกคนครับจังหวะนี้
冻结吧！小心着凉。
天理长驱，
ครับแช่มันไว้ด้วยกันครับ สวยครับทุกคนครับมา
必定清正。
这个如何？
เช็คฉลูหาไปครับโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับเหมือนจะไม่โดนครับทุกคนครับเหมือนจะไม่โดน
兔兔伯爵出击！
เอมเบอร์ชาร์จตีดิ ตุ้มเขาให้ครับ ตุ้มเขาให้ครับอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวหยอดไปครับทุกคนครับ
来比赛，
แช่งฉลูหาครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับจงลี่ครับจงลี่ไปครับล้มด้วยล้ม
安如磐石。
一决胜负，
ด้วยครับ ล้มด้วย
以剑为誓。
ล้มด้วย ล้มด้วย ใช้อะไรได้รีบใช้ครับทุกคนครับ15 นาทีหวังอยู่ที่คายะครับทุกคนครับนี่แน่ดาบลิงลมครับทุกคนครับดาบลิงลม
这刹那将是你的永恒。
skill เราเต็มเร็วครับทุกคนครับเรียบร้อยครับเนี่ยชิวๆนะทุกคนนะชั้น11ครับก็ได้มาอีก9เพชรนะทุกคนนะไอ้9ดาวครับทุกคนไม่ใช่9เพชร9ดาว150เพชรแบบชิวๆเลยนะทุกคนนะไม่มีการรีใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าลมมันแรงลมมันกระโชกครับทุกคนครับ
这个如何？